นะครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวนะฮะ ปืน Airsoft Gun นะฮะอัดลมแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความเร็วสูง นะฮะตรง ข้างในฮะเป็น เหล็กนะฮะ อันนี้นะฮะคืออันนี้คือเหล็กเท่านั้นนะฮะเหล็กนะฮะ หนักมาก ชุบเนี่ยนะ โอ้โหกำแมกกาซีนอยู่ข้างนอก เบอร์บ้าละ นี่นะครับ อันนี้คือ เป็น ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับผสมเหล็ก นะฮะ เป็น หนักนะฮะ เนี่ยของในกล่องก็ มีแค่นี้แล้วก็มีกระสุนฮะมีกระสุนแถมมาด้วย แต่ผมซื้อกระสุนมาต่างหากนะฮะกระสุนของบีบีกันนะฮะ เชฟเก็บก่อน <laughs> มาเดี๋ยวเราจะมาทำการยิงนะฮะ แบบ นะฮะ ยิงกันเลย ห่างๆนะฮะ นี่ฮะ ปุ๊นี่ เป็นไงบ้างฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ นี่ครับ แรงมากครับปืนนี้ขอบอก เดี๋ยวขอเน้นๆนะขอตรงกลางเน้นๆนะ ห่างๆนะ โป๊ะ อีกลูกนึงฮะ โป๊ะมาฮะเมื่อกี้ไปรีโหลดมาฮะ ที่เดิมเลย ผมยิงมือเดียวไม่ค่อยถนัดนะต้องสองมือฮะ เนี่ยฟังจากเสียงก็น่าจะรู้นะฮะว่ามันแรงแค่ไหน เปี้ยงฮะ นี่ฮะตัวลำกล้องข้างในฮะเป็นเหล็ก นะฮะ เดี๋ยวขออีกนัดนึงฮะ ขอแบบเน้นๆเลยนะฮะ อ้าว มาสุดท้ายฮะ เราลองไปดูกันดีกว่า นะฮะ ชึบ ชึบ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  ชึบนะฮะ เนี่ยเมื่อกี้ผมยิง ระยะห่างค่อนข้างไกลอยู่นะฮะ งั้น ผมขอ เวลาใส่กระสุนก็นะฮะ ชึบ ชึบ ชึบนะฮะเหมือนปืนธรรมดานะฮะ ชึบชึบ แต่ผมไม่แนะนำให้เอากระสุนเก่ากลับมาใช้นะฮะเพราะมันอาจจะ พังหรือมันอาจจะแตกนะฮะ ทำให้เป็นผลเสียต่อปืนนะฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะไม่แคร์ <laughs> ชึบนะฮะ ใส่ได้โห หลายนัดเลยฮะ อ๋อผมลืมบอกไป รุ่นนี้เป็นปืน Airsoft Gun นะฮะ กล็อก 20 นะฮะ ขนาดก็ใหญ่ หนักนะฮะ ใครสนใจก็ เดี๋ยวผมจะเอาชื่อ Facebook ของ แม่ค้านะฮะแปะเอาไว้อยู่ข้างใต้ description นะฮะเผื่อใครสนใจฮะ ก็บอกไม่แพงครับ อันนี้ผมซื้อมา550บาทนะฮะ ใครสนใจก็ นะฮะลองทักไปหา แม่ค้าคนนี้ครับ เดี๋ยวผมเอาชื่อไว้ข้างล่างนะฮะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ